ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์อีกแล้วนะครับ แล้วก็พบกับผมพีทนะครับ คนเจ้าเก่าคนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมพาคู่หูดูโอมาด้วยกันสองเรือนนะครับ จะเป็นนาฬิกาแบบสายหนังนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
อันนี้เรือนที่ หนึ่ง อันนี้เรือนที่สอง นี่ครับ หน้าปัดสีน้ำเงิน ตัดส้ม แล้วก็หน้าปัดสีดำทองนะฮะ เดี๋ยวออกมาดูกันนะฮะ
As time goes by.
นี่
Been a long Some of the old songs.
นี่ครับ นี่สีดำ ส่วนหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้สายจะออกเป็นสีน้ำตาลแทนนะฮะ น้ำตาลส้มๆ ทั้งคู่นี้จะเป็นระบบโครโนกราฟเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น เป็นควอตซ์เป็นเครื่อง เอส เอฟ สันเครื่องญี่ปุ่นนะฮะ ตัวเรือนเป็นตัวเรือนอลลอยนะครับ ฝาหลังสแตนเลสนะครับ แบบนี้
Been a long time.
สายหนังเป็นหนังแท้ Genuine Leather นะฮะ ก็หนา สายหนังหนานะฮะ สามารถรับน้ำหนักตัวเรือนที่มีความใหญ่ได้
Some of the old songs.
เดี๋ยวไปทีละเรือนนะฮะ สวยนะเนี่ย เงินตัดทองตัวนี้ก็สวย ครับ
For old time's sake.
ดูดีมากๆเลย แล้วก็ตัว
As time
อันเนี้ยผมจะชอบเป็นพิเศษเลยเม็ดมะยมที่เขาจะตีเป็นลายตารางอย่างเงี้ย พวกนี้มันทน เนื้อมันจะไม่ไม่ลอกอะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบโครโนกราฟนะครับ ก็คือจับเวลาได้ที่ที่นี่นะครับ วินาทีอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้นาทีนะฮะ วิธีใช้โครโนกราฟจับเวลาก็คือกดปุ่มขวาบนนะฮะ เนี่ยครับ ข้างบนนี้จะวิ่งเร็วเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นวินาที ตัวนี้จะเดิน เดินเท่าวินาทีเข็มเข็มหลักนะฮะ อันนี้ถ้าเรา จะหยุดเราก็กดปุ่มเดิมขวาบนหยุด ถ้าเราจะจับเวลาครั้งต่อไปจะเซตใหม่ก็กดปุ่มขวาล่างนะฮะ ปึ๊บเขาก็จะเซตมาอยู่ที่ตรงกลาง แบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้จะเป็น บอกนาทีนะฮะ ตั้งแต่หนึ่งเลือกหมุนไปจนครบหกสิบนาทีนะฮะ แล้วก็จะมีบอกวันที่มีปฏิทินนะฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ปรับตั้งวันที่ก็คือ ดึงเม็ดมะยมขยักแรก ขยักที่หนึ่ง อันนี้อันนี้ถ้าดึงสุดเนี่ยจะเป็นเข็มนะฮะ ดึงนิดนึงเป็นขยักแรกเนี่ย จะเป็นวันที่ ลองตั้งไปวันนี้ก็ นี่ครับ วันที่เก้าเสร็จแล้วก็กดปิด ผมลองทาบแขนให้ดู อันนี้ใช้ทำงานก็ได้ใช้เที่ยวก็ดีนะฮะ นี่ครับ แล้วก็อีก อีกเรือนหนึ่ง เหมือนกันนะฮะโครโนกราฟเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวเรือนสีเงิน ฝาหลังสแตนเลสนี่ก็ใส่แล้วไม่กัดข้อมือนะฮะ เช็ดล้างได้ กันน้ำได้ลึก สามสิบ เมตรนะฮะ รุ่น เอ็น เอฟ แปดศูนย์สองศูนย์ นะ ตัวนี้โครโนกราฟก็แบบเดียวกัน แล้วมีพรายน้ำนะฮะ สังเกต จะมีพรายน้ำอยู่ เขียวๆนะ ต้องอยู่ที่มืด อันนี้โครโนกราฟก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าหยุดก็กดตรงนี้ แล้วก็ถ้าจะเซตใหม่ก็กดปุ่มขวาล่าง เหมือนกัน เทียบกันสองสี ชอบสีไหนสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ของมีสต็อกอยู่นะครับ แล้วก็ผมรับประกันทุกเรือนเนี่ยรับประกันหนึ่งปีนะฮะ รับประกันเครื่องให้ แล้วก็ภายในเจ็ดวันถ้าเครื่องไม่เดินนะฮะ เปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยนะครับ ให้ให้ส่งกลับมาให้ผมเดี๋ยวผมส่งเรือนใหม่ไปให้นะครับ แต่ว่าเครื่องของเราเนี่ยเป็นเครื่อง เอส เอฟ สัน เครื่องญี่ปุ่นเนี่ยจะทนมากๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ พามาแนะนำสองเรือนนะครับ เป็น เอ็น เอฟ แปดศูนย์สองศูนย์ นะฮะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ